สวัสดีตอนเช้าพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆแดดกำลังกระทบกับต้นไม้เนาะค่ะเนาะ กระทบกับใบไม้ที่มันมีสีเหลืองก็ออกสีเหลืองทองสวย ฮ่าพ่อใหญ่บ่ทันตื่นแต่เวลาออกมานี่ก่อนค่ะ ออกมาเก็บบรรยากาศความงามตอนเช้าๆอากาศดีๆอยู่ในฟาร์มเล็กๆที่จอดรถเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่เถียงวิไลพี่น้องพ่อใหญ่เถียงวิไลว่า อันเขียวๆนั่นบ่แม่นต้นรับว่าซั่นว่าเป็นวัชพืชว่าซั่น พอมาถึงฟาร์มตรงนี้เมื่อวานก็เลยถามเขา แม่นต้นรับอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่พ่อใหญ่เลาบ่รู้นี่ล่ะมันบ่แม่นคนตจวก็จั่งซี้ล่ะพ่อใหญ่มัก
จากจุดที่พักขับรถออกมาบ่ไกลพี่น้องคะมันเป็นอ่า ทะเลเนาะมาบัดนี้พ่อใหญ่ก็ เลยว่าพาพากันปั่นจักรยานออกมามาชมมาว่ามาเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใด พ่อใหญ่อยากนั่งอยู่ริมทะเลนี่ประมาณสองสามชั่วโมงอยากนั่งเล่นอยากนั่งรีแลกซ์แต่ว่าคนหลายหลายพี่น้องคะ คนหลายโพดเนาะมันเป็นตรงกับวันหยุดก็เลยพากันปั่นจักรยานคืนมารถ บัดนี้ทางที่ผ่านมามันก็เป็นเป็นอ่า อัน เขาเอิ้นเป็นบึงเนาะถ้าที่บ้านเราก็เอิ้นเป็นบึงแต่ค่ะแต่บ้านเขาก็เอิ้นเป็นอั่น เออภาษาบ้านเพิ่นเนาะถ้าเป็นบ้านเราก็สิบึงหนึ่งมันเป็นบึงน้ำจืดอะมันบ่แม่นทะเลพี่น้องคะมันบ่แม่นของทะเลสาบมันบ่แม่นทะเลใหญ่ มันก็มีนกเป็ดน้ำหลายพี่น้องคะวิไลเลยอดบ่ได้ก็เลยถ่ายอ่ะมันมันนกมันหลายอีหลีค่ะพี่น้องคะ จริงๆน่ะพ่อใหญ่น่ะอยากกลับไป ไปนั่งเล่นนั่งอยู่ริมหาดริมทะเลล่ะค่ะพี่น้องคะมีทรงมีทรายเพิ่นอยากนั่งตากแดด บัดนี้ไปเบิ่งแล้วมันบ่มีหม้องจอดรถเพราะว่าพวกวิไลปั่นจักรยานไปบ่ได้เอามีเก้าองเก้าอี้มาบัดพอกลับคืนมาพ่อใหญ่ก็เลยว่าเออเราไปหม้องใหม่เถาะว่าซั้นก็เลย กลับเข้ามา เดินทางมาน่ะมาในเอ่อ หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะไกลเติบค่ะพี่น้องคะเป็นหมู่บ้านน้อยๆ อุโมงค์ที่ลอดนี่ก็เป็นเป็นอุโมงค์ใต้แม่น้ำนี่ล่ะค่ะแม่น้ำที่เห็นอยู่นี่ค่ะอุโมงค์ที่ลอดมานั่นก็คือเป็นอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำตรงนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะบาดพ่อใหญ่สิมานั่งตรงนี้เอ้าก็นั่งบ่ได้อีกค่ะพี่น้องคะแดดก็ดีบรรยากาศก็ให้แต่ว่านั่งบ่ได้เพราะว่าหยังรู้บ่เพราะว่ามันเต็มค่ะพี่น้องคะมันเป็นจุดแคมป์จอดน่ะมันเต็มรถรถจอดเต็มเลยด้านหน้า บาดนี้ด้านหลังมันว่างอยู่จอดได้ประมาณสี่ห้าคันพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่เลาบ่อยากจอด พ่อใหญ่เลาก็เลยจอดอยู่ทางนอก มานั่งเล่นนั่งนั่นหัวไปประมาณ นั่งอยู่นี่ก็ประมาณเกือบชั่วโมงกว่าๆล่ะค่ะพี่น้องคะจริงๆน่ะพ่อใหญ่ตั้งใจว่าจะมานอนอยู่ตรงนี้ จะมาจอดรถนอนอยู่ตรงนี้ แต่ว่านอนบ่ได้ เพราะว่าบ่พอใจกับหม้องจอดที่จริงน่ะ จอดอยู่ข้างหลังก็จอดก็โอเคพี่น้องคะมันมันมีอยู่สองแถวที่เขาจอดเนาะมันมีแถวหน้าแล้วก็แถวหลัง พ่อใหญ่มักบ่ได้แถวหน้าพ่อใหญ่มักก็เลยบ่จอดบ่ยอมมา ถ้าเพราะว่าจอดตรงนี้เสียค่าจอดล่ะค่ะ แต่ถามว่าวิวทิวทัศน์ location ดีบ่พี่น้องคะงามงามเป็นธรรมชาติดีงามดีคัก บรรยากาศดี ริมทะเลสาบดี แต่ว่าพ่อใหญ่มักบ่เอาค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่มักอยากได้แถวหน้า แถวหลังบ่อยากนั่ง <laughs> สุดท้ายก็แค่นั่งเล่นค่ะพี่น้องค่ะนั่งเล่นอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งแล้วก็ขับต่อไปค่ะ
สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนค่ะ วิไลนั่งท่านั่งท่ารถไฟมา <laughs> แต่ไม่มีรถไฟมีแต่โป๊ะข้ามฟาก ว่างหั้นพากันขับรถลอดใต้อุโมงค์มาพี่น้องขาลอดใต้อุโมงค์มาก็คือลอดใต้น้ำตรงนี้มาล่ะค่ะ อ่า ทางเทิงก็เป็นทางรถไฟเนาะค่ะ แล้วก็ตรงที่มองเห็นน่ะที่เป็นขาวๆที่เขาเจ้า เอ่อ ผ่านมานั่นก็เป็นแบบว่าประมาณข้ามฟากมาได้เนาะค่ะพี่น้องขาว้ายรถไฟขบวนนี้คือยาวแท้อ๋อรถไฟสินค้า <laughs> รถไฟสินค้าค่ะพี่น้องขาพากันมาจอดนั่งรีแลกซ์อยู่นี่เนาะเสียค่าจอดอ่าได้ตรงตรงนี้เป็นเสียค่าจอดแต่ว่ามันอยู่ริมน้ำน่ะค่ะข้างบางหนึ่งพากันนั่นลอดใต้น้ำมาก็คือเข้าอุโมงค์มาเป็นอุโมงค์ลอดใต้น้ำลอดใต้น้ำแม่น้ำตรงนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะนี่ล่ะค่ะบัดนี้ มันย้อนแสงพี่น้องค่ะ <laughs> แดดมันจ้า แสงมันอยู่ทางหลัง โอ้ เป็นอะไรที่สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ เรือบักใหญ่
นั่งกันอยู่โดนเติบค่ะพี่น้องค่ะ นั่งกันเบิ่งเรือไปเรื่อย ผ่านไปลำหนึ่งก็แล้ว พันสองก็แล้ว พ่อใหญ่ก็คุยกับ อ่า บรรดาคนที่ขับรถแคมปิ้งเนาะค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่คุยเว้าเม้ามอยอยู่นั่นล่ะค่ะ แต่หั้นว่าตามสไตล์ของพ่อใหญ่มักซ์ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้ได้คุย ขอให้ได้เว้า คือเขาขับรถเขาก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะค่ะ ถามนั่นถามนี่กันพี่น้องค่ะ เป็นเรื่องปกติ ถ้าเป็นวิไลเจอคนบ้านเดียวกันหรือเจอคนไทยวิไลก็นั่งเว้าเม้ามอยโดนคือกันค่ะพี่น้อง ได้เวล่ำเวลาตะเวนค่อยย้อยลงมาบรรยากาศก็งามงามค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่านั่งต่อโดนบ่ได้ ถ้าให้มันตกดินก็คือสิบ่ได้ดอก เพราะอีกจักหน่อยจั่งสิขับรถออกไปหาหม้องนอน ที่หม้องหนึ่งพ่อใหญ่เบิ่งในเว็บไซต์เนาะค่ะพี่น้อง บ่ไกลจากตรงนี้เท่าใด แต่ว่าบ่ได้ติดแม่น้ำ เป็น อ่า ลานจอดรถฟรีค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง ตะล่อนตะล่อนกับวิไล วิไลก็อยู่ทางเหนือสุดของประเทศเยอรมันนะคะ เริ่มแรกก็มาที่ฮัมเบิร์กเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฮัมเบิร์ก ฮัมเบิร์กล่ะค่ะพี่น้อง ภาษาบ้านเพิ่นเนาะ บ่แม่นภาษาบ้านเฮา ขอให้พี่น้องปองปายมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้า วิไลและพ่อใหญ่มาขอขอบคุณมากๆค่ะ